นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจร์ยอดรายงานตัวครับ มาเล่าเรื่องของ หลวงพ่อทองสุข หรือว่าหลวงปู่สุขวัดหนองฆ้อกันต่อนะครับ เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สุขนั้นมีมาก อย่างเช่นเรื่องที่พี่สมชายพี่สมชายนี่เป็นชาวบุรีรัมย์ มีอาชีพรับเหมาก่อสร้างอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี ได้มีโอกาสได้มากราบหลวงปู่สุขที่วัดหนองฆ้อแล้วก็ได้ขอความเมตตาจากหลวงปู่ ขอให้งานที่ทำเนี่ยเบิกเงินได้เพราะว่าช่วงนี้ทำงานเบิกเงินไม่ได้ก็เลยเดือดร้อนมาก คนงานก็ออกจากงานเนื่องจากไม่ได้รับค่าจ้าง ซึ่งก็ทำให้พี่สมชายนะเครียดมากไม่รู้จะทำอย่างไร ก็เลยมาขอความเมตตาจากหลวงปู่ หลวงปู่ท่านบอกว่าช่วงนี้จะเหนื่อยหน่อยนะ เงินที่จะเบิกน่าจะได้อ่า แต่ว่าคงจะได้ส่วนหนึ่งอะคงจะได้ไม่เต็มหรอกนะอดทนอีกหน่อยนะใกล้จะดีขึ้นแล้ว ปลายเดือนนี้จะมีงานใหม่แล้วก็งานใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็การเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆว่าแล้วหลวงปู่ ก็เอาน้ำมนต์มารดให้พี่สมชาย แล้วก็ยังมอบตะกรุดและพระสมเด็จให้พกติดตัวเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ หลังจากนั้นพี่สมชายก็กลับไปทำงานรับเหมาก่อสร้างเหมือนเดิม แล้วก็มีเจ้าของบ้านที่จันทบุรีมาติดต่อให้พี่สมชายไปทำบ้านหลังใหม่ มีงานอีกหลายอย่างติดต่อมาเรื่อยๆและการเงินของพี่สมชายก็ดีขึ้นมาเรื่อย แล้วก็ได้มากราบหลวงปู่อีกครั้งและร่วมทำบุญกับหลวงปู่ แล้วก็พาญาติมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์และบูชาวัตถุมงคลของท่านไปหลายเหรียญ เช่นเหรียญเสมาหัวสิง พี่สมชายได้บูชาแล้วก็ทำให้การงานคล่องตัวติดต่อเจรจาดีขึ้น ทำงานก็ผ่านง่าย และนอกจากนี้เรื่องการงานเรื่องเมตตาแคล้วคลาดก็ไม่เป็นสองรองใคร พี่สมชายต้องขับรถส่งคนงานอยู่เป็นประจำอยู่มาวันหนึ่งขณะที่พี่สมชายนี่เดินทางไปส่งคนงานที่อำเภอขลุง ในขณะนั้นอยู่ๆก็มีรถมอเตอร์ไซค์ขับปาดหน้าอย่างกระทันหัน ทำให้พี่สมชายต้องหักหลบในระยะประมาณไม่ถึงสองเมตร ซึ่งพี่สมชายคิดว่าต้องชนแน่ๆเพราะว่าวิ่งมาด้วยความเร็วอยู่พอสมควร ระยะห่างแค่นี้ยังไงก็ชน แต่ปรากฏว่าไม่ชนไม่ชนรถมอเตอร์ไซค์เลย เรื่องนี้ทำให้พี่สมชายในศรัทธาในตัวหลวงปู่มาก หลายคนที่ยังไม่เคยกราบท่านพอเห็นแค่รูปถ่าย ความศรัทธา และเมื่อได้นำวัตถุมงคลของท่านไปบูชาแล้วก็จะได้สัมผัสถึงพลังพุทธคุณ ที่เปี่ยมล้นด้วยความเมตตาของท่าน หลวงปู่สุขท่านเป็นผู้ที่มีสรรพวิชามากมาย ทั้งที่เรียนจากครูอาจารย์แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนจากเกจิหลายรูปเช่นหลวงปู่กวนวัดตะเคียนทอง ซึ่งเป็นสุดยอดเกจิอีกรูปหนึ่งที่ชาวจังหวัดระยองนับถือมาก มีวิชาอาคมแก่กล้ามาก สรีระสังขารท่านไม่เน่าเปื่อย วัดของท่านก็เต็มไปด้วยสมุนไพรว่านยาต่างๆแร่เหล็กไหลก็เป็นอีกสิ่งสิ่งหนึ่งที่ท่านชอบสะสม แล้วก็ได้นำมาเป็นมวลสารในการสร้างวัตถุมงคลเช่นพระสมเด็จของท่านเป็นที่นิยมมากในปัจจุบัน หลวงปู่สุขได้มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนวิชากับท่านอยู่หลายพรรษา แล้วก็ออกแสเสาะแสวงหาแร่เหล็กไหลด้วยกันกับท่านในถ้ำมีหลวงพ่อนบวราโพซึ่งเป็นศิษย์เอกของท่านคอยติดตามไปด้วยในการหาแร่เหล็กไหลนั้นหายากมาก ถ้าหากพบเจอแล้วผู้ที่จะตัดเหล็กไหลเนี่ยต้องมีวิชาอาคมแก่กล้า พลังจิตต้องเข้มแข็งจึงจะสามารถตัดเอาแร่มาได้ หลวงปู่สุขและหลวงปู่กวนเนี่ยท่านมีความชอบที่เหมือนกันก็คือ ชอบศึกษาค้นคว้าเรื่องตำราว่านยาต่างๆแล้วก็ได้รวบรวมว่านเหล่านั้นมาจัดสร้างวัตถุมงคล ท่านต้องเดินทางไปหลายจังหวัดเพื่อให้ได้ว่านได้แร่ได้มวลสารต่างๆท่านเคยเดินทางธุดงค์ไปทางจังหวัดจันทบุรีเพียงลำพังอยู่เป็นประจำบางครั้งท่านว่าก็เจอพวกช้างป่าบ้างเจอเสือบ้างแต่ท่านไม่เคยคิดกลัว เพราะว่าท่านบอกว่าท่านถ้าไม่ทำร้ายมันมันก็ไม่ทำร้ายเราเหมือนกัน ท่านเป็นผู้มีจิตใจเข้มแข็ง ไม่ว่าจะทำอะไรต้องทำด้วยตัวท่านเอง ยิ่งการสร้างวัตถุมงคลนั้นท่านยิ่งละเอียดมาก ข้อปฏิบัติต่างๆท่านเคร่งมาก ท่านบอกว่าพระคาถาแต่ละอย่างนั้นมีคุณวิเศษไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์มาอย่างไรแต่ละท่านไม่เหมือนกัน แต่ถ้าหากเป็นศิษย์พ่อแม่ครูอาจารย์เดียวกันแล้ว ก็ต้องเรียนวิชาพื้นฐานที่เหมือนกัน เหมือนกับที่ท่านได้เรียนจากหลวงปู่แก้วหลวงปู่ทิม ท่านก็ต้องเริ่มหัดจากเรียนบาลีเรียนหัดเขียนอักขระเลขยันต์ ต้องควบคู่กับการฝึกสมาธิเพราะทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กัน จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้ แล้วจะลัดขั้นตอนก็ไม่ได้ สวดมนต์ก็เช่นเดียวกันถ้าผิดก็ต้องเริ่มใหม่จะข้ามได้อย่างไร ในการเรียนรู้จะต้องจำเท่านั้นห้ามจด ถ้าจดลงแล้วจะไม่ขลัง เราต้องหมั่นฝึกฝนอยู่เป็นประจำทำทุกวันมันเป็นกิจของสงฆ์ ทุกวันต้องสวดมนต์ไหว้พระทบทวนคาถาต่างๆนั่งสมาธิหัดให้เป็นนิสัย แล้วเราจะทำอะไรสำเร็จทุกอย่าง ทุกอย่างให้รอบคอบอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีสติไม่หลงกับกิเลส แต่ถ้าทำอะไรลัดขั้นตอนหรือทำเล่นๆผลที่ออกมาก็จะไม่ดีและไม่สำเร็จ เวลาที่ท่านเรียนกับหลวงพ่อแก้วนั้นท่านจะคอยสังเกตว่าใครมีนิสัยอย่างไร ทำอะไรถูกหรือผิดถ้าหากผิดท่านก็จะคอยแนะนำและเตือนสติอยู่เป็นประจำหลวงปู่แก้วท่านจะบอกว่าทำเล่นๆไม่ได้ จะทำอะไรต้องทำให้มันดีที่สุด หลวงปู่สุขก็เลยยึดมั่นในคำสั่งสอนครูบาอาจารย์ ตลอดระยะเวลาห้าพรรษาที่จำพรรษาที่วัดหนองพวา ท่านได้รับมอบหมายให้ดูแลวัดแล้วก็คอยดูแลญาติโยมที่มาทำบุญ ชาววัดหนองพวาจะรู้จักท่านดีเพราะท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่แก้วหลวงปู่แก้วไว้ใจ ไม่ว่าใครจะทำอะไรหากหลวงปู่แก้วไม่อยู่ก็จะมาหาหลวงปู่สุข เช่นใครจะมาสักยันต์ หลวงปู่สุขจะสักยันต์ให้เมื่อสักเสร็จแล้ว หลวงปู่แก้วท่านก็จะมาบรรจุคาถาบรรจุหัวใจคาถาต่างๆให้ หลวงปู่สุขเป็นที่ผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาทุกอย่างที่หลวงปู่แก้วมีอยู่ เมื่อถึงพรรษาที่ห้าท่านก็ไปอยู่ดอนจันทร์ ระหว่างนั้นท่านก็ยังไปมาระหว่างดอนจันทร์กับหนองพวา เมื่อหลวงปู่แก้วท่านมาจำพรรษาที่วัดละหารไร่ หลวงปู่สุขท่านก็มาหาหลวงปู่แก้วอยู่เป็นประจำ แล้วก็มาเรียนรู้เพิ่มเติมตลอดเวลาทั้งการทำน้ำมนต์การปลุกเสกหลวงปู่สุขเป็นผู้มีพลังจิตเข้มขลังมาก ท่านเคยร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตอยู่หลายงาน ครั้งแรกที่วัดละหารไร่ ที่ชาวบ้านค่ายเริ่มรู้จักท่าน เพราะปาฏิหาริย์น้ำมนต์เดือดในบาตรน้ำมนต์แล้วก็ไฟไม่ไหม้สายสิญจน์ที่ท่านนั่งปรกอยู่ สายสิญจน์ของพระเกจิรูปอื่นไหม้จนหมดเหลือแต่ของท่านรูปเดียวที่ไม่ไหม้ไฟ ทำให้ชาวบ้านเกิดศรัทธาแล้วก็อยากรู้ว่าท่านเป็นใครมาจากไหนเพราะไม่มีใครรู้จักท่าน ได้มีชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าท่านอยู่วัดหนองค้อบ้านค่ายเรานี่เอง เหตุการณ์ครั้งนั้นจึงทำให้ท่านเป็นที่รู้จักมากขึ้น รวมถึงเป็นที่สนใจของอาจารย์ชินพรสุขสถิตลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิม เกิดความสนใจในตัวท่านขึ้นมา แล้วก็ภายหลัง ท่านได้มากราบหลวงปู่สุขที่วัดหนองค้ออยู่หลายครั้ง แล้วยังได้นิมนต์ท่านไปบ้านของอาจารย์ชินพรที่กรุงเทพอีกด้วย อาจารย์ชินพรได้นิมนต์หลวงปู่สุขนั่งปรกอธิษฐานจิต น้ำมันพรายแม่ส้ม ก็เกิดปรากฏการณ์น้ำมนต์เดือดที่ท่านอัศจรรย์ใจ แต่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นได้เห็นก็แปลกอืมแล้วก็เกิดความศรัทธาไปตามๆกัน แล้วต่อมาอาจารย์ชินพรได้มาที่วัดหนองค้อได้มาขอจัดสร้างวัตถุมงคลเป็นเหรียญ รุ่นแรกของหลวงปู่สุขชื่อรุ่นเจริญสุข เมื่อหลวงปู่สุขได้ทำการปลุกเสกแล้วชาวบ้านก็ได้นำไปบูชา แล้วก็เกิดประสบการณ์ต่างๆมากมาย และได้มีลูกศิษย์หลายคนที่มีนิสัยชอบลองวิชาของท่าน ได้นำเหรียญของท่านไปลองยิงโดย ใช้ปืนลูกโม่ยิงจำนวนสามนัด ปรากฏว่าปืนยิงไม่ออก และได้ลองลูกเอาเอาปืนลูกซองมายิง ก็ยิงไม่ออกเช่นเดียวกัน และเมื่อได้ทำการลองเสร็จแล้วก็มาบอกว่าเหรียญหลวงปู่นะศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน พวกตัวเอง ไปลองยิงดูแล้วแต่ไม่ออกครับ หลวงปู่ก็เลยดุว่ามึงจะเอาไปลองทำไม ของกูทำทำไมมึงไม่มายิงกูล่ะ กูทำไว้ให้พวกมึงบูชา หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าเอาไปลองยิงอีกเลย สำหรับคนที่ลองยิงหลังจากนั้นก็ป่วย และได้มาขอขมาหลวงปู่ในสิ่งที่ตัวเองได้ทำ แล้วอาการป่วยก็ดีขึ้น หลวงปู่สุขท่านให้อภัยกับลูกศิษย์เสมอด้วยความเมตตา ท่านมีลูกศิษย์คนใกล้ชิดอยู่หลายคนที่ได้รับการถ่ายทอดวิชา ทั้งที่เป็นพระสงฆ์และชาวบ้านก็มี ทั้งการสักยันต์จากท่านแล้วก็ท่านจะให้คาถาต่างๆไว้เพื่อสืบทอดวิชาเอาไว้ป้องกันตัวเอง แต่ละคนจะได้คาถาแต่ละตัวที่ไม่เหมือนกันท่านจะเลือกมอบให้ นอกจากคาถาอาคมแล้วเครื่องรางของท่านก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านจะมอบให้ลูกศิษย์เช่นตะกรุดโทน ท่านจะทำให้ลูกศิษย์คนใกล้ชิดเอาไว้บูชา ผู้ที่ได้รับจากท่านจะหวงมากเพราะว่าท่านจะจารด้วยมือของท่าน ลงอักขระเลขยันต์ปลุกเสกอยู่นาน มั่นใจว่าดีแล้วท่านจึงมอบให้ด้วยตัวท่านเอง เวลาท่านปลุกเสกวัตถุมงคลของท่าน สมัยก่อนในกุฏิของท่านเป็นไม้ลูกศิษย์ก็ได้ยินเหมือน กุฏิลั่นปังปังปัง ตอนหลังท่านได้มาอยู่กุฏิหลังใหม่ของท่าน แล้วก็มาปลุกเสกในกุฏิของท่าน บริเวณที่นั่งปรกนั้นกระเบื้องแตกจนหมด ไม่ใช่แต่ในกุฏิของท่านแม้แต่กระเบื้องในโบสถ์ก็แตกด้วย ต้องเปลี่ยนอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่หาย และเป็นเฉพาะ ที่วางวัตถุมงคลที่ท่านนั่งปรกอธิษฐานจิต เมื่อเป็นเกจิผู้มีวิชาอาคมแล้ว ก็ต้องมีผู้ที่อยากจะทดลองวิชาของท่านอยู่เป็นประจำหลวงปู่ท่านมักจะโดนคนลองวิชาอยู่เป็นประจำหลายครั้ง ท่านโดนลองวิชาด้วยการใส่ยาพิษมาในอาหาร เมื่อนำอาหารมาวางต่อหน้าของท่านก็ปรากฏว่าอาหารที่ถูกวางยาพิษนั้นเกิดเป็นฟองเดือดขึ้นมาทันที ต่อหน้าต่อตาท่านเลยท่านก็บอกว่ามีคนลองวิชาท่านอีกแล้ว ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ท่านบอกว่ามีหลายครั้งที่เป็นแบบนี้ เวลาท่านจะฉันอะไรท่านจึงต้องระวัง เพราะมีคนที่เรียนไสยเวทชอบทดลองวิชา หลายครั้งที่พวกชอบลองวิชาปล่อยของมาใส่ตัวท่าน ทั้งควายธนูลมเพลมพัด คุณไสยต่างๆอยู่หลายครั้ง แต่ทำอะไรท่านไม่ได้เพราะท่านเคร่งในศีล ท่านบอกว่าหากเราไม่ขาดสติรักษาศีลครบถ้วนอะไรก็ทำ อันตรายเราไม่ได้ แล้วท่านก็ยังถือเคล็ดจะเปลี่ยนที่จำวัดในแต่ละคืนไม่ซ้ำกัน คืนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามที่ เรื่องนี้ท่านถือปฏิบัติมาตลอดแล้วทำเป็นประจำทุกคืน นอกจากคาถาที่ได้รับการถ่ายทอดจากครูอาจารย์นั้นที่ท่องอยู่เป็นประจำคือนะมะพะทะ นะโมพุทธายะ อิสวาสุสุสวาอิ เป็นคาถาที่ท่านภาวนาอยู่เป็นประจำ อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ มะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธ เวลาจะสงน้ำตอนเช้าท่านก็จะสวดคาถาล้างหน้า ขณะที่สงน้ำก็จะสวดมนต์ตลอดเหมือนที่ครูบาอาจารย์ที่ทำตลอดมาไม่ขาดแม้แต่ครั้งเดียว ลูกศิษย์จะได้ยินเป็นประจำ หลวงปู่ท่านจะจำวัดน้อยมากไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางวันหรือว่ากลางคืน ท่านจะเปลี่ยนที่จำวัดอยู่ตลอดเวลา แล้วท่านก็จะเดินจงกรมในเวลากลางคืนอยู่เป็นประจำเพื่อฝึกสมาธิจิต หลายครั้งที่ท่าน ไปร่วมงานปลุกเสก หลายรูปต่างก็ยอมรับในพลังจิตของท่านว่าแรงมาก และเป็นที่จับตามองของหลายฝ่าย ว่าท่านมาจากไหน ทำไมท่านอธิษฐานจิตไม่เหมือนใคร ท่านท่องคาถาตลอดเวลาเพราะท่านปลุกเสกตามครูบาอาจารย์สายหลวงปู่ทิม จะเน้นทางด้านคาถาอาคมท่านจะท่องตลอดเวลา และท่านจะเข้าสมาธิเพียงเล็กน้อยไม่นาน ท่านบอกว่าในการอธิษฐานจิตปลุกเสกนั้นสิ่งที่จะขาดไม่ได้คือบาตรน้ำมนต์ แป้งเจิมและเทียนที่จะใช้ทำน้ำมนต์ หนึ่งเล่มจุดที่บาตรน้ำมนต์อีกหนึ่งเล่มท่านเอาไว้ใช้ทำน้ำมนต์ เมื่อครั้งนั่งปรกอธิษฐานจิตที่วัดหนองค้อเหรียญรุ่นเจริญพรไตรมาส นาคปรกไตรมาส เกิดเหตุการณ์น้ำมนต์หมุนในบาตรน้ำมนต์ของท่านแรงมากเป็นที่อัศจรรย์แก่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มาก และพระเกจิรูปอื่นก็หมุนนิดหน่อยเช่นหลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่หลวงพ่อรัฐวัดป่าหวาย หลวงพ่อนบวัดสวนขนุน ในวันงานก่อนเริ่มพิธีพุทธาภิเษกท้องฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตก ทางคณะกรรมการจัดงานจึงไปเรียนหลวงปู่ว่าฝนจะตกหรือเปล่า ท่านก็บอกว่าไม่ตกหรอกแค่ปรอยๆเท่านั้นแหละ พอเริ่มงานฝนก็ปรอยๆเหมือนเทวดาลงมาพรมน้ำมนต์ บรรดาลูกศิษย์จะรู้ดีว่าวาจาท่านนั้นศักดิ์สิทธิ์มาก หลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่กับท่านนั้นสนิทกันมากเพราะว่าได้แลกเปลี่ยนความรู้กันอยู่เสมอ หากมีงานที่วัดหนองค้อหลวงปู่สุขต้องนิมนต์ท่านมาอยู่เป็นประจำ แล้วก็ด้วยที่เรียนวิชาจากครูบาอาจารย์สายเดียวกัน ถ้าหากว่าใครสังเกตเวลาท่านนั่งปรกอธิษฐานจิตนั้น จะเหมือนกันมาก แล้วก็ลูกศิษย์คนสนิทหลวงปู่ศิลป์คือเสียกิ ซึ่งเป็นผู้ที่ รู้จักกันดีแล้วก็ ให้ความเคารพว่าเป็นศิษย์สายหลวงพ่อศิลป์ได้เคยถามหลวงพ่อศิลป์ว่านอกจากท่านแล้ว มีเกจิรูปไหนครับที่กราบได้สนิทใจแล้วก็มีเมตตาเหมือนหลวงพ่อครับ หลวงพ่อศิลป์ก็ตอบเสียกิว่านอกจากฉันแล้ว ในจังหวัดระยองก็มีแต่ท่านสุขวัดหนองค้อนี่แหละให้ไปกราบท่าน แล้วก็ให้ท่านเป่ากระหม่อมให้นะ หลังจากที่หลวงพ่อศิลป์ได้บอกเสียกิเสียกิก็มากราบหลวงปู่สุขวัดหนองค้อ แล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์และด้วยความเมตตาของหลวงปู่ เสียกิก็จะมาที่วัดอยู่เป็นประจำมาคอยดูแลท่าน มาทำบุญเอากล้วยมาถวายท่านอยู่เป็นประจำและบูชาวัตถุมงคลของท่านอยู่เป็นประจำ แล้วหลวงปู่สุขก็ให้คาถากับเสียกิไป พอได้ท่องเสียกิก็รู้เลยว่าเป็นคาถาตัวเดียวกันกับที่หลวงพ่อศิลป์ได้ให้ตัวเองไว้ เสียกิจึงถามหลวงปู่สุขว่าทำไมคาถาเหมือนกันเลยครับอาจารย์ ท่านก็ตอบว่าไปเรียนมาด้วยกันมันก็ต้องเหมือนกันนะสิแล้วท่านก็ยิ้ม เสียกิจึงศรัทธาหลวงปู่สุขมากเพราะท่านเมตตาเป็นที่สุดยากที่จะหาพระเกจิรูปไหนเหมือน หากท่านมีงานที่วัดหนองค้อก็จะมาช่วยอยู่เป็นประจำทุกงานแล้วก็ร่วมบุญด้วยทุกครั้ง ว่าด้วยเรื่องพุทธคุณของหลวงปู่สุขนั้นท่านเด่นหลายด้าน หากใครได้บูชาวัตถุมงคลของท่านแล้วก็จะบังเกิดเรื่องราวดีๆขึ้นมาในชีวิตอยู่เสมอ เช่น เสี่ยไพฑูรย์เจ้าของธุรกิจรับซื้อวัสดุรีไซเคิล เป็นอีกท่านหนึ่งที่ได้มากราบหลวงปู่สุข เขามีอาชีพประมูลงานต่างๆก่อนที่จะมากราบหลวงพ่อเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เขาประสบปัญหาเกี่ยวกับการประมูลงานประมูลงานไม่ได้ ประมูลได้ก็ขาดทุนอยู่เป็นประจำทั้งที่ไม่น่าจะขาดทุนก็ขาดทุน และเวลานั้นก็เครียดมากไม่รู้จะทำอย่างไรดีคิดไม่ตกแล้วก็กังวลอยู่มากไม่รู้จะหาทางออกอย่างไรดี พอดีช่วงนั้นทางวัดหนองค้อได้เปิดให้จองวัตถุมงคลเหรียญเสมาหัวสิงพอดี จึงได้มาจองวัตถุมงคล เพราะโดยปกติก็เป็นคนชอบสะสมวัตถุมงคลเกจิอาจารย์สายบ้านค่ายอยู่แล้ว จึงได้เข้ามาจองเหรียญเสมาแล้วก็ได้กราบหลวงปู่สุข ท่านก็เมตตาเป่าหัวให้หลังจากกลับจากวัดไม่กี่วันเสี่ยไพฑูรย์ก็ได้รับข่าวดี จากการประมูลงาน และสามารถขายวัสดุรีไซเคิลได้แล้วก็การงานก็ดีขึ้นมาเรื่อยการเงินก็ดีมาก จากเมื่อก่อนนี้ติดขัดอยู่ตลอด แต่เมื่อได้กราบท่านแล้วชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากขึ้น ครอบครัวก็มีความสุข หลังจากนั้นก็ได้บูชาเหรียญเสมาหลวงปู่สุขติดตัวตลอดแล้วก็เช่าบูชามากขึ้นเรื่อย และได้ชักชวนเพื่อนที่ทำธุรกิจด้วยกันมากราบท่านแล้วก็บูชาเหรียญเสมา ก็เกิดประสบการณ์เหมือนกันไม่ว่าจะติดต่อเจรจางานอะไรก็ผ่าน อุปสรรคที่เคยมีก็ผ่านอย่างง่ายดาย ธุรกิจก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยยิ่งทำให้เสี่ยไพฑูรย์และเพื่อนยิ่งศรัทธาท่านมากขึ้น และทุกครั้งที่มีงานบุญที่วัดก็จะมาเป็นเจ้าภาพโรงทาน และหากมีเวลาว่างก็จะมากราบท่านอยู่เป็นประจำ เพื่อนของเสี่ยไพฑูรย์ก็เริ่มมีกำไรจากธุรกิจมาเรื่อย จนสามารถซื้อบ้านซื้อรถคันใหม่จากธุรกิจซึ่งเป็นเรื่องยากมากสำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้ ธุรกิจจะเจริญเติบโตนั้นยากมากแต่ก็ประคองตัวเองยังลำบากเลย อ่าก็ทำให้มีกำไรยิ่งยากใหญ่ แต่สำหรับผู้ที่ศรัทธาในหลวงปู่นั้นยิ่งเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ไม่แต่ชาวระยองเองชาวต่างจังหวัดหรือชาวต่างชาติก็มีมาเพิ่มขึ้นเรื่อย ชื่อเสียงของท่านนับวันยิ่งไปไกลทั่วประเทศ ไม่ด้อยกว่าเกจิรูปใดเลย หลายคนที่ได้มากราบท่านครั้งแรกแล้วกลับไปนั้นก็จะมีโชคลาภอยู่เป็นประจำเสี่ยไพฑูรย์ก็เป็นอีกท่านหนึ่งหลังจากที่ได้มาทำบุญถวายสังฆทานและกลับไป ก็มีโชคถูกรางวัลอยู่เป็นประจำ ล่าสุดก็ เมื่อได้กลับมากราบหลวงปู่และทำบุญกับหลวงปู่ หลวงปู่สุขท่านมักจะมีคติธรรมแทรกอยู่เสมอ ท่านจะสอนลูกศิษย์แบบธรรมะแบบชาวบ้านแบบง่ายๆแต่เป็นหลักธรรมที่นำมาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ท่านจะชอบให้โอวาทแบบตลกตลก บางทีลูกศิษย์เมื่อได้ฟังก็เกิดอารมณ์ขันกับธรรมะของท่าน ไม่มีใครเครียดเลยเมื่อพบท่าน ต่างก็มีแต่ความสุขกันทุกคน ท่านมักจะเล่าเรื่องราวต่างๆครั้งเมื่ออดีตเกี่ยวกับประวัติของท่านเอง ครูบาอาจารย์และชีวิตที่ผ่านมาของท่าน เพราะเมื่อครั้งท่านมาสร้างวัดหนองค้อท่านลำบากมาก และกว่าจะมาเป็นวัดก็ผ่านเรื่องราวมากมายกว่าจะสร้างวัดได้ เพราะในการสร้างวัดนั้นจะต้องใช้เงินปัจจัยเป็นจำนวนมาก หมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆชาวบ้านก็ไม่ค่อยมีอาชีพอะไรนอกจากทำสวนทำนา ก็ไม่ค่อยมีรายได้ หลวงปู่สุขท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ทุกด้านทั้งด้านเกษตรท่านก็นำความรู้มาสอนให้ชาวบ้าน โดยเริ่มจากหัดให้ชาวบ้านปลูกยางพาราสลับกับการปลูกมันสำปะหลังแทนการปลูกอ้อย เริ่มแรกก็ไม่ค่อยมีใครสนใจ ท่านเริ่มปลูกครั้งแรกบริเวณหลังวัด โดยมีลุงเนาซึ่งเป็นผู้ติดตามมาช่วยปลูก เริ่มแรกชาวบ้านก็เห็นก็คิดว่าท่านทำอะไร เป็นพระทำไมมาปลูกต้นยาง แต่ท่านก็บอกว่าต่อไปสิ่งที่ท่านทำก็จะเป็นประโยชน์กับบ้านเองนั่นแหละ แต่ชาวบ้านบางคนก็คัดค้าน อ่า เพราะคิดว่าท่านทำไปเพื่ออะไร เมื่อเวลาผ่านไปหลายปีต้นยางพาราโตเต็มที่ยางเริ่มกรีดได้และน้ำยางมีมูลค่า ชาวบ้านจึงได้ค่อยเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกยางพารา หัดกรีดยาง ต่อมาชาวบ้านหนองค้อและใกล้เคียง ก็เริ่มมีอาชีพมีรายได้เลี้ยงครอบครัว ชาวบ้านก็หันมายึดอาชีพปลูกยางและทำสวน นอกจากนี้หลวงปู่ท่านยังคอยอุปถัมภ์นักเรียนผู้เป็นอนาคตของชาติ มอบทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนทุกปี เพราะว่าท่านให้ความสำคัญกับชุมชน และท่านยังได้คอยอบรมเด็กนักเรียนสอนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา สอนให้เด็กมีคุณธรรมจริยธรรมเพราะสมัยก่อนนั้นโรงเรียนบ้านหนองค้ออยู่ในวัด ท่านจะมาคอยสอนหนังสือเพราะสมัยก่อนครูมีน้อย โดยมีครูมาบรรจุไม่กี่คนอาคารเรียนก็เป็นอาคารไม้หลังเก่า เด็กสมัยก่อนไม่ค่อยได้เรียนเพราะยากจนก็เลยขาดโอกาสทางการศึกษา แต่ด้วยความเมตตาของหลวงปู่เด็กจึงได้รับการศึกษามีความรู้ เมื่อเรียนจบแล้วก็กลับมาตอบแทนพระคุณท่านมาคอยรับใช้ท่าน หากทางวัดมีงานอะไรทุกคนต่างก็พร้อมใจกันมาร่วมงานตลอด และทุกครั้งท่านก็จะเมตตามอบวัตถุมงคลให้ทุกครั้ง วัตถุมงคลของท่านจึงกระจายไปทุกพื้นที่และทั้งต่างจังหวัดและคนในพื้นที่ต่างบูชาแล้วก็มีประสบการณ์ทั้งหน้าที่การงาน ท่านมีลูกศิษย์ทั้งดารานักแสดงข้าราชการและพ่อค้าประชาชน คุณขาวผ่องทวีอัมพรมหาหรือว่าขาวผ่องสิทธิชูชัย เป็นนักมวยไทยคนแรกที่ได้รางวัลเหรียญเงินจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ก็เป็นอีกคนที่มาฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่สุข คุณขาวผ่องเป็นคนจังหวัดระยองซึ่งนับถือหลวงปู่ทิมมากและพระอริยสงฆ์ในจังหวัดระยองหลายรูปที่ได้ไปกราบเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ก็ได้รู้จักกับหลวงปู่สุขวัดหนองฆ้อ หลังจากนั้นก็ได้ตามสืบหาประวัติของท่านจึงได้รู้ว่าท่านได้สืบสายเกจิแห่งบ้านค่ายและได้มีโอกาสได้กราบท่านสัมผัสท่านก็รู้ว่าท่านเมตตาสูงมาก หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ได้ไปกราบท่านหลายครั้งและพาครอบครัวไปด้วยพร้อมกับได้หาเช่าเช่าวัตถุมงคลของท่านมาโดยตลอด จนปัจจุบันมีวัตถุมงคลของท่านกว่าร้อยองค์ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเสมาหัวสิงเจริญพรไตรมาสพระสมเด็จฟักทองแล้วก็อื่นๆหลังจากที่ได้เช่าบูชาเหรียญหลวงปู่สุขก็ได้สัมผัสก็คือเรื่องโชคลาภที่เกิดขึ้นกับตัวเองและสมาชิกในครอบครัว ตัวเองเคยทำรายการทีวีเพื่อนสนิทกันบอกว่าลืมจ่ายค่าตัวให้กับผมที่ผมเคยไปร่วมรายการเมื่อห้าปีก่อนเป็นเงินหลายหมื่นบาท และก็ลูกหนี้ที่เคยยืมเงินไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เอาเงินมาคืน พร้อมคืนเงินให้อีกเท่าตัวซึ่งทำให้ผมรู้สึกงงมาก และได้งานทีวีที่ค่าตัวหลักแสนแบบงานก็ไม่ได้หนักหนาอะไรเลย ลูกชายได้เงินก้อนใหญ่จากการเล่นเหรียญสกุลในอินเทอร์เน็ตได้เงินมาปิดหนี้บ้านได้เลย เรื่องธุรกิจในครอบครัวก็เจริญรุ่งเรืองมาโดยตลอดและยังได้รับโชคอยู่เรื่อยล่าสุดนี่ถูกรางวัลได้เหรียญหลวงพ่อสาครเลี่ยมทองมาอีก แล้วก็ยังมีโชคเรื่องงานอีกทางผู้จัดละคร เรื่องแม่สื่อจอมป่วนช่องเจ็ดที่เพิ่งจบไปเร็วๆนี้ เดิมทีพี่สมิงขาวจะเล่นบทเป็นครูหมีแต่จู่ๆพี่สมิงขาวก็ติดภารกิจด่วนอ่าผมก็เลยเป็นมวยแทนรู้ตัวล่วงหน้าหนึ่งวันรับทรัพย์มาอีกหลายหมื่นบาท ทำงานแค่สองวัน ผมเชื่อว่าเป็นเพราะวัตถุมงคลของหลวงปู่สุขเพราะผมบูชาติดตัวทุกวัน และให้คนในครอบครัวบูชากันทุกคน ครอบครัวศรัทธาหลวงปู่ท่านมากตั้งแต่ได้มากราบท่านแล้วหน้าที่การงานครอบครัวก็มีความสุขมาโดยตลอด หากมีโอกาสว่างจากงานก็จะมากราบท่านและก็ให้ทำบุญกับท่านให้ท่านพรมน้ำมนต์ให้เพื่อเป็นสิริมงคลให้ตัวเองและครอบครัว ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมวัตถุมงคลของท่านหลายคนที่บูชาแล้วอยากจะบูชาเพิ่มอยู่เรื่อยเพราะว่ายิ่งศรัทธามากขึ้นก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเสมอ ครูบาอริยชาติอริยจิตโตวัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงราย ได้กล่าวเมื่อได้สัมผัสเหรียญเจริญพรไตรมาสว่า เหรียญรุ่นนี้มีพลังแรงมากพุทธคุณครบทุกด้าน หลวงปู่สุขท่านเป็นพระที่เก่งมากเก็บตัวมานาน จนเมื่อได้พบที่เหมาะสมจึงยอมเปิดบารมีตอนนี้ท่านก็มีชื่อเสียงมากและก็จะมากไปกว่านี้ขึ้นอีก เป็นเรื่องที่แปลกมากครูบาอริยชาติกับหลวงปู่สุขท่านไม่เคยพบกันมาก่อนแล้วก็ไม่เคยมีใครเล่าประวัติของหลวงปู่สุขให้ท่านฟัง ท่านทราบได้อย่างไรและเหรียญรุ่นนี้ในพิธีพุทธาภิเษกก็ปรากฏน้ำมนต์หมุน ท่านว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่สุขนั้น หากใครได้บูชาก็จะประสบแต่สิ่งที่ดีๆทั้งโชคลาภและเมตตา เพราะหลวงปู่สุขท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกราบได้สนิทใจ เป็นพระที่เปี่ยมล้นด้วยบารมีในยุคนี้ถือว่า หายากอย่างยิ่งที่จะได้พบเจอพระเกจิที่เก่งขนาดนี้ หลวงปู่สุขท่านนี้พลังจิตท่านสูงมากไม่เป็นสองรองใคร หากใครมีโอกาสได้กราบท่านถือว่าเป็นโชคดีที่สุด นี่เป็นคำที่ครูบาอริยชาติอริยจิตโต ได้กล่าวต่อหน้าลูกศิษย์นับร้อยคนนะครับ ตอนที่มีคนมาร่วมทำบุญกันที่วัดแสงแก้วโพธิญาณของท่านครับ